ตายแล้ว
จริงจังมาก
ความรู้สึกเป็นไงคะแบบมันตื้นตันใจ
ไปเลยนะ
ก็จริงๆผมรู้สึกดีมากทุกๆครั้งแหละที่ที่ได้รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าถ้าเป็นรางวัลชิ้นงานอ่ะเราจะไล่ขอบคุณได้แบบดีกว่านี้อะไรเงี้ยแบบค่อนข้างง่ายกว่าเพราะเราทำงานกับหลายๆคนใช่ไหมครับแต่ว่าพอเป็นรางวัลศิลปินแห่งปีอ่ะมันมันจะขอบคุณตัวเองต่อหน้าคนมันก็ยังเขินๆแหละเหมือนเหมือนทุกๆปีอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสุดๆเราก็ค่อยๆเติบโตเดินทางไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราตั้งใจกับทุกๆก้าวแค่นั้นเองก็ก็ขอบคุณทางทาง NineEntertain มากที่มอบรางวัลนี้ให้ครับตัวผมก็ดีใจมากแล้วก็มันเป็นขวัญกำลังใจให้นนทนนท์ได้เป็นตัวเองแล้วก็มั่นใจมากขึ้นอีกนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็เลยไม่ได้ใส่แว่นมารับรางวัล
เอาวันนี้ไม่ได้ใส่แว่นครับพอดีลืมไว้
แต่มันก็หล่ออีกแบบเหมือนกันนะคะแบบ
ใช่ จริงเหรอเรามันต้องถอดบ้างอะอะไรเงี้ยใช่มันต้องมีเปลี่ยนบ้างมันเจ็บดั้งไปหมดแล้วครับชีวิต
เออ
ผม
เราใส่บ่อยเกินเหรอ
ใส่ดั้งมาตั้งแต่ปสามแล้วอะเพราะนั้นมันมันก็เอ้ยใส่ดั้งว่ะใส่แว่น
ใส่แว่น
ใส่แว่นมาตั้งแต่ปสามปวดแว่นไปหมดแล้วเออปวดดั้งไปหมดแล้วเออ
อันนี้เป็นนักร้องหรือตลกคะ
เออไม่เราคุยเรื่องอะไรกันนะฮะเรายังต้องคุยไหม
เออรางวัลรางวัลเอออยาก
อ๋อโอเคครับ
อ๋อแต่ว่าถ้าพูดถึงนนทนนท์เขาก็ให้เป็น
ขอบคุณ
legend ใน
อุ้ย legend อะตำนาน
Legend เหรอฮะ
เพลงเขาเออเป็น legend แล้วไง
แล้วอ่ะ เฮ้ย
Legend อะไร
เป็นคนแก่
เออ
อ๋อเป็นคนเป็นคนแก่เหรอคุณด่าเจฟคุณด่าอิงค์วรันธรเหรอฮะ
ว้ายคุณพลาดพิงเองนะคะ
คุณด่าได้ยังไงเหล่านั้นคือคนสามสิบแล้ว
อ่าแต่เรา
ผมยี่สิบเก้าผมยังไม่สามสิบเลย
ว้า ย
จริงๆผมเห็นผมเห็นผมเห็นพี่แจ็คมาตั้งแต่ซีรีส์ไหนคุณคุณจะมาปักปำว่าเออผมโตที่สุดในวงการนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะคุณแค่เห็นผมมานานแต่ผมไม่ได้โตที่สุดโตที่สุดแก่ๆนี่ก็จะมีเจฟก็จะมีวรันธรนี่นี่คือเป็นเจเจละ
อ๋อ
เป็นเจเจแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าอยู่แพ็คด้วยกันมีโบด้วยโบก็ถือว่าโตอะไรเงี้ย
อ๋อขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะรางวัลอุ้ยมากมาย
ขอบคุณใครเป็นพิเศษเหรอครับจริงๆผมว่าขอบคุณสังคมแหละที่หล่อหลอมใช่เพราะว่าคือมันไม่ใช่รางวัลแบบชิ้นงานอ่ะผมก็ไม่รู้จะขอบคุณคือรางวัลศิลปินเดี่ยวมันคือการที่เราได้เป็นตัวเองใช่ไหมครับ
สะสมมาไง
ใช่แต่ผมก็ไม่ได้มั่นใจถึงขั้นที่ผมจะขอบคุณตัวเองเพราะนั้นขอบคุณสังคมละกันที่ช่วยหล่อหลอมผมให้เป็นแบบนี้ไม่ว่าทั้งดีหรือไม่ดี
แฟนคลับไหมล่ะนิดนึง
นะครับ จริงๆผมรู้สึกว่าสังคมของผมเนี่ยก็คือมีแต่แฟนๆตลอดการเดินทางมาสิบสามปีสิบสองปีอะไรเงี้ยครับอาจจะดูมานานแต่ผมยังไม่สามสิบเหมือนเจฟนะครับเพราะนั้นต้องขอบคุณนะครับที่เขาให้ผมเป็นตัวเองในทุกๆย่างก้าวอะในเรื่องการตัดสินใจการอ่ะอย่าง
ไฟดับ
Happy birthday to you
วันเกิดเหรอ
คนไทยคนไทยเราได้ประโยชน์อะไรหรือยังนะจากอันเนี้ย
ไฟมันตกไฟมันตก
จริงเหรอหน้ามืดไปแล้วเหรอเดี๋ยวรอไฟสว่างแล้วพี่ค่อยถ่ายผมใหม่เพราะว่าลำพังก็ตัวดำอยู่แล้วรอไฟดีกว่าโอเค นะสุขสันต์วันเกิดนะครับ
อ่ะต่อต่อ
อ่ะต่อเลยนะครับ ก็ขอบคุณแฟนๆแหละครับ ที่ support ผมมานี่แบบมโอ้โหกล้องเยอะมาก ก็ตลอด สิบสาม ปีครับ ไม่มีช่วงเวลาไหนเลยที่ได้เติบโตกับพวกเขาแล้วรู้สึกว่าไม่เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำอะทุกทุกช่วงเวลามันเติบโตมาผ่านแฟนๆหลาย ๆ คน ตั้งแต่แบบยังเป็นเด็กๆวิ่งตามรถตู้เราสมัยก่อนอะไรเงี้ยจนตอนนี้โตมาเป็นหมอรักษาหมาเป็นหมารักษาหมออะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าดีใจหลาย ๆ คนที่แบบณณตอนนั้นเป็นนักศึกษามหาลัย แล้วเราไปทัวร์คอนเสิร์ตอเมริกา แล้วไปเจอว่าเขาเป็นแบบเป็นหมออยู่ที่นั่น เป็นทำแลบอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าดีใจที่ได้มีส่วนเติบโตกับแฟนๆทุกคนนะครับ แล้วก็พวกเขาได้เป็นตัวของพวกเขา โชคดีที่สุดคือการที่ ผมว่าผมกับพวกเขาคือ healthy relationship เนาะ คืออยู่กันโดยที่เรามีระยะที่ดีต่อกัน แล้วก็เติบโตไปด้วยกันมองเห็นกันอยู่ตลอด ซึ่งซึ่งก็เดี๋ยวน่าจะเป็นอีกหนึ่ง milestone ที่ดีในปีนี้ ในเรื่องของคอนเสิร์ตเดี่ยวก็น่าจะได้เจอกันกับทุกคน
อ่ะเอาเลยค่ะ กันยาใช่ไหมคะ
เอ้ย โอ้โห ผม
อุ๊ย
ส่งบอลเข้าข้อเท้าเลยเหรอครับ
กันยาใช่ไหมได้ข่าวแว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 ว
โอ้เข้าข้อเท้าสื่อเวอร์ อ่าครับ
แววมาว่ากันยาเจอแน่
ผมพูดอะไรไม่ได้ คือลำพังวันนี้ผมผมจดแค่กระดาษแบบว่า ขอบคุณขอบคุณ Nine Entertain มาอย่างเดียว ว่าเพราะว่ามันมีคนที่อยู่เบื้องหลังการเป็นนนทนนท์ใช่ไหมครับ ผมอะ ผมก็เลยพูดไม่ได้
ไหนอะ
ว่า
อันนี้
ว่า
ด้านหลังคือเป็นโพยพูดขอบคุณ
ใช่ใช่โพยโพยพูด
แล้วด้านหน้าคือ
อันนี้เป็นขยะรีไซเคิลฮะ เป็นกระดาษรีไซเคิลพอดีเรา
สามรอบ
เราทำได้ได้
ห้าหกเจ็ดกันยาอันนิ่งๆหน่อยค่ะ
ไม่ พี่ๆไม่คุยเรื่องเออรางวัล Nine Entertain กันแล้วเหรอ
ไหนไหน
เสร็จแล้วไงเสร็จแล้วไง
รางวัลนี้มีคุณค่ากับผมรางวัลนี้มีคุณค่ากับพี่ๆไหมฮะ
อันไหนลองอ่านอ่านโพยที่จดมาให้ฟังได้ไหมคะเอาชู
อ๋อจริงๆขอบคุณ
เออยกสูงสูง
อย่านี่ผมเขียนว่าอย่าลืมขอบคุณ Nine Entertain Award สองพันยี่สิบห้า
เออ
แล้วก็รางวัลตืดๆๆแล้วแต่ว่าเราเข้าชิงอะไรแล้วเราได้อะไรใช่ไหมขอบคุณ Nine Entertain นี่พี่ๆคณะกรรมการ Love Is แล้วก็พี่ๆทีมงานใน Love Is ทุกท่านรวมไปถึงแฟนๆนนแฟนทุกคน
แล้วก็คอนใหญ่ อี พี สาม
โอ้ยอันนี้จะไป
ศูนย์สามแปด
<laughs> อย่าไปซีเรียสฮะมันไม่มีอะไรฮะ เออ
ไปเลย
เขา
มันคอนเสิร์ตใครอ่ะ
เขาไม่ให้พูดอะไรอ่ะ เพราะว่าคอนเสิร์ตมันอีกอีกสามสี่เดือน
อ๋อแล้วขายบัตรวันไหนคะ
ใช่ ผมยังไม่อยากไม่อยาก ไปไปแบบมีกระแสอะไรมาก เพราะเดี๋ยวเข้าไปปั่นแฮชแท็กมนุษย์ทีเดียว ตอนนี้ตอนนี้ผมเกณฑ์ละใน Twitter เนี่ยเกณฑ์ account ที่เป็นเว็บพนันทั้งหมดอ่ะมาช่วย
อย่าพูด
เข้าเข้าไปทีนี่โอ้โห มีแต่อะไรไม่รู้ตอนนี้
อ้าวสรุป
ประมาณนะครับ
สามรอบ
สามรอบนะ คิดว่าผมว่าอาจจะเช่ารอบหนึ่งไว้แบบนั่งพักอ่ะ ใช่แบบนั่งคุย
นนสามรอบมันไหวเหรอ
มันไม่มีเกณฑ์เนี่ยว่าเราจะต้องเล่นคอนเสิร์ตทั้งสามรอบใช่ไหม
เอานั่งเล่นรอบหนึ่ง
ใช่แค่ เช่าฮอนั่งเล่นนั่งกินข้าวกัน อะไรอย่างเงี้ยอาจอาจจะก็ได้
อ่ะ ซื้อรอบกินข้าวก็ได้
ใช่ลำพังชื่อคอนเสิร์ตผมก็ไม่ได้ปกติทุกๆปีนะนั่นไง
อ่ะยังไงชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะคะ
อ๋อปีนี้ยังยังไม่ได้คิดเลยฮะแต่คิดว่าน่าจะเกาะแถวๆสี่พยางค์
อ่า
ก่อนหน้านี้เรามีอะไรเรามีทะเยอทะยาน
อ่า
จริงจริงจังๆแล้วก็มีสี่ภาคที่เราโชว์เอาไปก็คือเล็กๆแต่ลึกใช่ไหม
อ่า
ซึ่งซึ่งในทุกๆ อี พี มันก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยอย่างล่าสุดจริงๆจังๆเราโชว์เอาเก้านาทีซึ่งปีนี้เราคาดหวังมากๆว่าจะให้อยู่ประมาณที่เอ่อเก้าวัน
เออ ว้าว festival
ที่โซเอาเพราะมันขยายสามวัน
อ่า
อะไรเงี้ยก็ก็ก็ไม่รู้ก็เอาที่สะดวกแล้วกัน
อ่า
เอาที่สะดวกแต่ว่าบอกบอกเนิ่นๆให้แบบ ให้น้องๆได้ ฮะ
เนี่ยต้นยุ่มแล้วเนี่ย
เอาเหรอดุมแล้วผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย คอนเสิร์ตเนี่ยเอาเป็นว่าผมไม่ได้พูดอะไรเลย ผมไม่ได้พูดอะไรเลยแล้วกัน เออ
อ่ะพี่รถ
ขอขอถามอีกหนึ่งอย่างค่ะเราเห็นภาพน่ารักน่ารักจากแฟนคลับเวลาเราบินไปที่ไหนก็ตามก็จะมีแฟนคลับ ไปคอยหาแล้วตัวเราเองก็แบบ support แฟนคลับด้วยการซื้อของกินให้ด้วย
เออเอ็นดู
เอาเขาก็ต้องกินเขาก็ซื้อของกินฝากเรา
ไม่แล้วจะกินอะไร
ใจดีจัง
เขาก็ต้องกินบางทีเขามาซื้อคอนเสิร์ตเราแล้วเขาก็แบบ
ก็ใจดีไง
มองกลางมองกลางลูก
อ๋อเขา
ใจดีจัง
ใจไม่หรอก
หลายๆคนบอกว่าเราใจด
ผมได้รับ
ี
ผมจึงเข้าใจการให้มั้ง
อืมอืม
เออผมว่าตลอดการการทำงานที่ที่ผ่านมาเราได้รับมาเรื่อยๆตลอดอะแล้วก็ผมไม่ได้รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ผมทำมันคือ extra หรือพิเศษเพียงแต่ว่าถ้าผมสะดวกมีเงินสดติดตัวอะไรเงี้ยสามารถซื้อได้อะไรเงี้ยก็
แล้ววันนี้มีไหม
ก็ซื้อฝากวันนี้ก็มีเจอใครก็แจกลูกอม
อ้าว
ก็แจก Fisherman อะไรเงี้ย
ขอบ้างได้ปะ
เอ่อ ฮะ
ขอบ้างได้ปะ
ขอบ้างยังมีอยู่ไหม เอาเอาให้พี่เขา
อยากรับจากมือ
ศิลปินสุดฮอตยอดฮิต
ไม่ไปยากเลยนะ
โอ๊ยฝั่งนี้ก็อยากได้นะคะ ฝั่งนี้ก็อยาก
อะไรติดคอคะ
อันนี้คือการ
ก็
เอาไม่แจกต่อแล้วเหรอ
confirm
ใช่หลักๆผมว่าประมาณนั้นมั้งคือแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าว่าแฟนๆเป็น เป็น just a คนดูอ่ะผมรู้สึกว่า เวลาคนชื่นชอบกันมันก็อาจจะเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหมผมก็รู้สึกถึงถึงในในความสัมพันธ์นั้นน่ะว่าเราสามารถถามเขาได้เล่นเสร็จลงมาแล้วเฮ้ยวันนี้เป็นไงบ้างงานวันนี้เป็นไงบ้างอะไรเพราะเขาก็เสียตังค์มาดูนะ เราก็ควรจะได้รับ feedback ด้วยว่าเราควรจะไปพัฒนางานต่อยังไงเพราะว่ามันมีเป็นร้อยความต้องการแล้วเราไม่ไม่ตอบโจทย์ทั้งร้อยความต้องการแน่ๆอะไรเงี้ย
อ่าใจดีใจงามนะคะ
คุณอบอุ่นมากๆเลย
ไม่เลยผมมีตังค์ติดตัวเฉยๆไม่มีตังค์ก็ทำไม่ได้หรอก
แต่คือแต่คือเวลาแฟน
เอาเหรอ
ใช่ใช่
แต่คือเวลาแฟนคลับซื้อของมาให้เราเราถามกลับว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเราให้คืนด้วยนะ
เออ
อ่าใช่ถ้าเกิดอยากได้พอดี ใช่มีบางทีแบบเขาซื้อเกมมาอย่างเงี้ย
อ่า
ร้านที่ผมซื้อประจำเนี่ยเจ๊งละตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมา
อ่า
แล้วผมก็ไม่มีซัพพลายเออร์ที่นำของเข้ามาอีกแล้ว
เออ
ก็จะมีคนหนึ่งน่าจะคุณเบลนี่แหละ
อุ้ย
เขาก็จะรู้คุณเบลนี่ตามมาเท่าไหร่อ่ะน่าจะหลายปีแล้วอ่ะเจ็ดแปดปีอะไรเงี้ยเยอะมากครับ แล้วก็ เขาก็จะมีเซตแปลกๆอะไรเงี้ยที่เอ้ยบังเอิญเราอยากได้พอดีเราก็เลยแต่เราอ่ะไม่ไม่อยากเอาอะไรมาฟรีๆอะไรเงี้ย ก็จะพยายามถามตลอดว่าอันนี้มันแพงไปหรือเปล่าถ้าแพงไปก็เก็บไว้ หรือถ้ามันคืนได้คืนเงินได้เปลี่ยนได้ก็เอาไปเปลี่ยนไปคืนอย่างเงี้ยก็มามาเจอกันผมว่าโอเคเพราะว่า เวลาชีวิตนี่เป็นอะไรที่มีค่าที่สุดอะเราเสียเวลาชีวิตให้ใครสักคนอะไรเงี้ย เหมือนในคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
มันอบอุ่นจริงๆเราไม่ได้พูด
ใช่แต่เราไม่ได้พูดเรื่องคอนเสิร์ต อ่าเราไม่ได้พูด
ในคอนเสิร์ตมีแจกลูกอมไหมคะ
คอนเสิร์ตเหรอครับเราอาจจะโปรยเข้ามาแต่เราจะห่อน้ำแข็งด้วยนะผมคิดว่า ใช่ให้มันเป็นลูกเห็บอะไรอ่ะ
เอาเป็นว่าขอบคุณ
นะเนี่ยผมไม่ค่อยชอบอยู่ร้อยไมล์เพราะอย่างมันไปเรื่อยมันมัน
เอาว่า
มันไปเรื่อยเกินอ่ะ
ดีใจกับนนท์ด้วยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ๆมากนะครับ
ตัวนนท์เหนื่อย
หวังว่าจะได้สาระและประโยชน์ไปบ้างนะครับ
คอนเกตคุณนนท์นะคะถ่ายถ่ายรูปค่ะ
ได้เลยครับ
เสร็จแล้วค่ะ